Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man นะครับผมซึ่งเรามาอยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับผมเซิร์ฟเวอร์สองหนึ่งศูนย์นะครับผมก็วันนี้ลุงยุทธจะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวละคร Atomic ครับผม อะตอมิค SSR Plus นะครับผมหรือว่า SSR บวกนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเดี๋ยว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 ก่อนก่อนอื่นเราไปอัปเดตพลังในเซิร์ฟของเรากันก่อนก็แล้วกันนะครับผมมาที่อันดับนะครับก็ตอนนี้พลังยังหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนเหมือนเดิมนะยังไม่ได้ดันยังไม่ได้อัพอะไรนะฮะวาซาบิจานวาซาบิก็อยู่หกสิบเอ็ดล้านนะฮะแห้วน้อยหกสิบล้านนะเตพารามเจ็ดก็ห้าสิบเอ็ดล้านนะครับผม ก็เวลหนึ่งร้อยยี่สิบสองผ่านด่านอยู่หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับตัวละครสุดแกร่งเป็นอะตอมิกของลุงยุทธเองนะครับผม 24 ล้านนะครับผมอะตอมิก โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันเลยกันแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ปั้นไปที่กรอบบลุงหรือเปล่านะมันเป็นสีเหลืองนะเออมันจะกลับไปคืนไปกรอบกรอบทองบวกหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับก็มันเป็นกรอบรุ้งนะครับผมหลังจากกรอบแดงไปนั่นเองนะฮะก็เป็นบวกหนึ่งนะครับผมเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอ่า skill passive เลยนะครับผม passive ก็ ทุกการเคลื่อนไหวนะมันจะ heal มันจะ heal ตัวเองนะครับผมมันจะฮิวให้กับตัวเองนะครับผมฟื้นฟู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ passive ของมันแล้วก็ลด damage ไม่ติด cri เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนื่องจากลุงยุทธทำเป็นห้าดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวตอนห้าดาวม่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมส่วน skill ulti มันนะครับผมก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะก็โจมตีเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะรู้สึกว่าจะจากหกร้อยห้าสิบหรือเปล่านะฮะแล้วก็มันจะลบแต้มไม่โล่ไม่ย่อท้อของเกริวลงไปนะฮะจากสี่เหลือสองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ลุงยุทธอัปเดตมาเป็นอาวุธสี่ดาวแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มไม่ย่อท้อไปอีกบวกหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมไม่งงนะครับผมก็เพราะว่าเวลาอะตอมิก มัน ulti ใส่เรามานะฮะเราก็จะลบแต้มไปสองนะครับผมแต่เมื่อเรา ulti กลับไปเนี่ยเราก็จะได้บวกไม่ย่อท้อมาอีกหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ skill ulti ที่เราได้อัพอาวุธเป็นสามดาวไปแล้วนะครับผมก็ถือว่าช่วยช่วยเพิ่มเพิ่มอ่าเพิ่มโล่ไปอีกระดับหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับอาอาวุธสามดาวของอะตอมิกนะครับผมอ่ะโอเคจะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอ่าแผ่นทักษะที่เราปลดไปนะตอนนี้ใช้แผ่นต้านคลิเลเวลเจ็ดนะครับผมแล้วก็เป็นแผ่น แทงทะลุเลเวลเจ็ด สองอันนะครับผมส่วนหน้านี้ก็เป็นเหมือนกันเลยฮะใช้เป็นแผ่น กำแพงแข็งหรือแผ่นต้านคีนั่นเองนะครับผมกับแผ่นแทงทะลุนะจะใช้ใช้เป็นแบบนี้เลยนะทุกคนก็พลังรวมอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใส่กันเลยนะฮะก็ไอเทมเฉพาะก็สี่ดาวนะฮะแล้วก็ตราเฉพาะเนี่ยก็เป็นหกดาวเรียบร้อยตันๆกันไปนะครับผมส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะฮะผมเนี่ยใช้เป็นเซตเกราะจักรกลนะฮะก็เดี๋ยวจะขอเสนออันนี้เลยถุงมือจักรกลนะครับผมอันนี้คือผมได้ออฟเอ่อเพิ่มไม่ย่อท้อมาอีกบวกหนึ่งด้วยนะโอ้โห คือมันดีจัดๆนะทุกคนนะมันได้เพิ่มมาอีกบวกหนึ่งด้วยนะครับผมแต่เท่าที่มีน้องไปทดสอบแล้วเขาบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันจะได้แค่ turn เดียวนะครับผมสำหรับอ่าเพิ่มไม่ย่อท้อบวกหนึ่งนั่นเองนะครับผมแต่ก็ถือว่ามันก็ถือว่าเป็น option เสริมเล็กๆน้อยๆที่ช่วยให้ทีมเราได้ดีขึ้นอยู่นะครับผมก็จัดไปฮะอันนี้คือห้าดาวเออเป็นหกดาวเหลืองนะครับผมสี่ดาวม่วงสามชิ้นแล้วก็สามดาวม่วงสองชิ้นนะครับผมส่วนการ์ด buff เนี่ยผมใช้เป็นอัตรา damage สามแถวนะเป็นเสริม cri นะครับผมเสริม cri นะฮะแล้วก็การ์ด buff ฮีโร่อันนี้ก็มีโบนัสต่อสู้สามแถวพลังโจมตีสองแถวนะครับผมส่วนอ่าเพิ่มโจมตีเป็นอ่าอันนี้นะครับผมเป็นการ์ด buff อาวุธนะฮะ critical สามแถวโจมตีหนึ่งแถวแล้วก็ผลแม่นยำหนึ่งแถวครับผมโอ้ my god นะฮะปลดไปถึงเวลสอง สองเหลือก็อันนี้ว่าจะอัดเป็นสองอยู่นะเดี๋ยวอาจจะเปิดอีกรอบหนึ่งใกล้ๆจะหมดตู้ตู้จะไปก่อนเดี๋ยวจะไปจัดอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนก็เรียบร้อยนะสำหรับอุปกรณ์ที่ใส่นะฮะสำหรับเจ้าอะตอมิกพลัง ยี่สิบสี่ ล้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู status นิดนึงนะฮะก็โจมตีสามล้านมาทุกคนก็เบาๆอ่ะโจมตีสามล้านนะครับผม เอช พี คือเลือดนะเลือดอยู่แปดล้านแปดนะทุกคนโอ้โหอัตรา cri อีกเจ็ดสิบสองนะครับผม โคตรโหดอะครับผมแค่ตีธรรมดาก็สามล้านแล้วนะครับน้องๆโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองตีในลานประลองเลยก็แล้วกันนะครับผมสักหนึ่งดอกนะทุกคนมา Let's go ไปเดี๋ยวเราไปจัดกับอันดับสองเลยแล้วกันนะไม่รู้ว่ามันจะนานหรือเปล่ามันจะนานหรือเปล่ามันจะนานขนาดไหนนะทุกคนมาโอเคครับผมไปฮะจัดไปครับผมกับเตพารามเจ็ดนะครับทุกคนก็ตอนนี้ไม่ธรรมดานะยืนอันดับสองแบบนิ่งๆเลยนะครับผมไม่มีใครเอาลงได้ด้วยนะเออเออมาครับผมจังหวะนี้มาเริ่มเกมมาแล้วครับผมก็เป็นLUNG YUT นะได้เปิดก่อนนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ฝั่งสีฟ้านะครับเพื่อเพราะว่าเราเป็นคนไปตีเขานะครับผมมาจังหวะนี้ฮะทุกคน ulti ไปครับผม engine ครับผมบุ๊บบุ๊บบุ๊บไปครับ มาแล้วก็โดนยิงไปครับหนึ่งทีแล้วก็โดนยิงไปอีกหนึ่งทีครับผมไปต่อครับโดนฝั่งนู้นยิงมาครับผมสวนมาใส่ที่ซิลแฟงกับเกริวการชุบนะครับแล้วก็ ulti ปับปับปับเอ้ยทำไมคิงผมไปยืนค้างอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยทุกคนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไปยืนค้างตรงนั้นได้ไงครับผมโอเคครับผมไม่เป็นไรฮะเราไปกันต่อเลยแบบหล่อๆเลยคิงมา ย่อยยับในหมัดเดียวปับปับปับอะตอมิคคิเซนยี่ห้าสิบสี่ล้านแล้วปัดอีกหนึ่งทีครับผมย่อยยับแล้วบัดไปอีกสี่สิบสี่ล้านโอ้ย โคตรโหดครับตอนนี้คือแบบติดโล่ไปแล้วนะฝั่งนู้นครับสไตล์ข้างครับเป็นซินเวอร์แฟงปิดไปอีกทียี่สิบล้าน damage แล้วไปกันต่อครับปูบอมครับแบมไปหนึ่งทีกับเก้าล้านหกแสน damage ทุกคนแต่คิงก็ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่นะเฮ้ยทำไมไปยืนอยู่ตรงนั้นวะน่ะย่อยยับในบัดเดียวฝั่งเต้ปาดมาหนึ่งทียี่สิบเอ็ดแล้วแล้วก็ปาดมาอีกครับผมปาดมาอีกหนึ่งปับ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 บับไปอีกสิบเก้าล้านโอ้โหแรงเอาเรื่องนะแรงใช้ได้เลยนะทุกคนมาครับผมมาสไตร์ข้างจากฝั่งเต้บ้างครับทุบกลับคืนมาอยู่ที่เก้าล้านหนึ่งแสน damage ครับผมยังไงต่อฮะยังไงต่อแล้วก็เป็นปู่บังปู่บอมครับผมปู่บอมนะไม่ใช่ปู่บังนะครับผมมาคือ super telekinetic แบมไปหนึ่งทีครับโอ้โหติดกระหน่ำสีแดงทั้งตัวนะฮะมาครับผมฝั่งนู้นบ้างนะครับผมคือซูเปอร์นิเคติกครับผมมาจังหวะนี้ไปที่สิบเก้าแล้วเคาะไปโดยโบลอสของผมไม่ออก ulti นะไม่มีลูกไฟใช้ครับผมแล้วนี่แน่โดนพลังรูนไปแล้วเตะต่อยไปหนึ่งทีโดยด้วงครับตีธรรมดาตอนนี้คือด้วงเนี่ยเอามายืนให้แบบสะท้อนแบบรัวๆเลยนะเอามายืนยืนเฉยๆอะยืนเฉยๆอะทุกคนนะโอเคมาครับผมไม่ต้อง ulti นะ แล้วก็มาครับผมเข้าสู่ turn ที่สองนะ King Engine ผมกลับมาสู่ที่ของผมแล้วนะแล้วมันออกไปมันจะไปยืนค้างหรือเปล่าวะหน้า King Engine ไปโอ้โหคนนี้กลับมาที่เดิมนะไม่ได้ไปยืนค้างแล้วนะทุกคนโดนยิงทีละสามล้านนะทุกคนมาติดโล่หมดทุกตัวแล้วนะฝั่งนู้นนะโอเคไปกันต่อเลยครับผม turn ที่สองเนี่ยก็เป็นอะตอมิกของเอ้ยเป็นคิงของฝั่งนู้นครับ King Engine มาจังหวะนี้สามล้านแปดทุกคนแล้วก็เป็นโดนครับยิงไปหนึ่งทีครับผมปับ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 โอ้โหเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะมาครับผมมาโอ้ใช้ที่เหมือนกันเลยนะทางฝั่งเต้กับฝั่งลุงนะครับผมถอดกระบองเหล็กออกไปมาอะตอมิคคิซึมแบมไปหนึ่งทีสิบสอง damage แล้วไปต่อครับอะตอมิคคิซึมแบมไปอีกเก้า damage ครับโอ้โหอะไรวะหน้าติดโล่นะทุกคนมันติดโล่นะแต่ตอนนี้โล่เขานับนับถอยหลังน่าจะหมดแล้วนะมาครับผม strike ข้างกระโดดเราปาดปุ๊บไปหนึ่งทีแปดสิบล้าน โอ้แรงเกินไปนะเรียบร้อยตายหมดเลยนะฝั่งนู้นนะอะไรครับหน้าอะไรครับหน้าเหลือสองตัวครับผมโบรอสกับคิงก็แบมไปหนึ่งทีโอ้โหล้านแปดครับผมละนี่เนี่ยพลังดูนไปหนึ่งทีแล้วก็ปาบเข้าให้ครับผมโบรอสโอ้โหโคตรโหดอ่ะทุกคนต่อยต่อยต่อยธรรมดาหนึ่งทีครับผมเจ็บหรือเปล่าล่ะเจ็บหรือเปล่าล่ะมาครับผมระเบิดถล่มดาวทางฝั่งเต้ครับผม มา ไปเท่าไหร่วะครับผมห้าล้านห้าแสน damage ครับผม มา turn ที่สามด้วงเขากลับมานะคิงเอนจิน บุ๊บบุ๊บบุ๊บไปหนึ่งทีครับผมยี่สิบล้านเรียบร้อยตายต่อแล้วก็เรียบร้อยครับผม โอ้ my gosh ปิดเกมไปฮะแต่โดนเขายังยิงอยู่เลยนะครับผม โอ้โหครับผมทุกคนจังหวะที่ซินเวอร์แฟงทุบไปแปดสิบล้านเมื่อกี้นี่คือแบบแย่งซีนเลยนะแย่งซีนอะตอมิกของผมเฉยเลยนะครับเป็นไงครับผมการมาของอะตอมิกนะลดลบโล่นะครับผมลด cooldown โล่ไปสองนะครับผมจากสี่เหลือสองนะก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไวขึ้นนะแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะชนะเร็วขึ้นด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ การรีวิวอะตอมิค SSR บวกนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้ลุงยุทธเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิป One Punch Man ต่อไปนะครับผมถ้าเกิดไม่มีใครกดไลค์กด Subscribe ลุงเนี่ยลุงอาจเลิกเล่นก็ได้นะทุกคนเออขี้เกียจไงยอดไลค์มันน้อยยอดวิวมันน้อยนะครับ <laughs> ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย